สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวโอลูกเกษตรช่องตามรอยเกษตรแม่กแล้วครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโอคือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่แปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนานะครับ ปลูกพันธุ์แปซิฟิก เจ็ดแปดเก้านะครับ กับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาให้ปุ๋ยข้าวโพด แต่งหน้าครั้งแรกนะครับว่าสิให้ปุ๋ย ครั้งแรกช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับเนาะอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนี่ก็ใส่ได้เลยนะครับพี่น้องครับ เป็นการให้ปุ๋ยแต่งหน้าครั้งแรก เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าบ่าวโอสิใช้สูตรหยังแน่เนาะครับเนาะในการให้ปุ๋ย แต่งหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มาเบิ่งอุปกรณ์ที่ใช้นะครับที่หยอดอยู่นี่ เป็นอุปกรณ์ประดิษฐ์ประยุกต์ขึ้นมานะครับเนาะต้นทุนกับศูนย์บาทนะครับพี่น้อง ก็เป็นอุปกรณ์ที่ ของเหลือใช้นะครับเอามา ประดิษฐ์ ใช้สำหรับหยอดปุ๋ยนะครับ ก็จะมีถุงปุ๋ยหรือถุงหัวอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็ท่อ พี วี ซี นะครับเราก็มาตัดเจาะ แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ถุงแล้วก็หยอดไปจังซี่นะครับพี่น้องครับ ข้อห้ามในการหยอดปุ๋ยนะครับ ห้ามหยอดปุ๋ยใส่เข้าไปในช่อของ อ่าต้นข้าวโพดนะครับเพราะว่าถ้าใส่เข้าไปในช่อมันสิเกิดให้ เฮ็ดให้ช่อข้าวโพดเนี่ย มันเข้มนะครับปุ๋ยมันค้างอยู่มันสิเฮ็ดให้เกิดยอดและใบเหี่ยวตายนะครับพี่น้องครับข้อสำคัญเลยห้าม ให้ปุ๋ยเข้าไปในช่อข้าวโพดนะครับพี่น้องครับเราต้องหยอดตรงโคนต้นเท่านั้นครับพี่น้องครับ เอาละครับช่วงนี้อากาศก็แปรเปลี่ยนนะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวโอก็เสียงแหบ นะครับเสียงก็เป็นเป็นหวัดนะครับพี่น้องครับพี่น้องท่านใดที่ อ่า เป็นหวัดบ่สบายก็รักษาสุขภาพนะครับเนาะช่วงนี้อากาศก็แปรเปลี่ยนนะครับกำลังสิเข้าเป็นฤดูหนาวนะครับพี่น้องครับลมก็ว่อยๆเย็นๆหนาวๆแล้ว ผู้ใดภูมิต้านทานหน่อยก็สิเป็นไข้เป็นหวัดไปนะครับคือจั่งบ่าวโอนี่แหละครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าปุ๋ยที่จะใช้เป็นสูตรอะไรนะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับสูตรที่บ่าวโอใส่นะครับปุ๋ยกับช่วงแต่งหน้าช่วงครั้งแรกนี่บ่าวโอก็สิเน้น อ่าไนโตรเจนนะครับให้ปุ๋ยมันให้ข้าวโพดนี่ได้รับธาตุอาหารไนโตรเจนหลายที่สุดก็สิใส่ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับพี่น้องครับปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อัตราส่วน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ผสมกับตัว ปุ๋ยฮอร์โมนบ่มรากนะครับพี่น้องครับ บ่มรากคือเร่งรากกระตุ้นอีกเทียหนึ่งนะครับพี่น้องครับผสมคู่กันค่ากันเข้าไปนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ใส่ อุปกรณ์หยอดปุ๋ยแบบประดิษฐ์ ของบ่าวโอนี่แหละครับ แบบท่อ พี วี ซี นี่แหละครับหยอด ก็หยอดตามโคนต้นไปเลยนะครับพี่น้องครับหยอดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ควบคุมปริมาณให้มันอยู่ในระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงครั้งแรกอะอาจสิเฮาสิเน้นแน่หน่อยนึงนะครับเนาะ เพื่อว่า สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยเขาสิ เร่งต้นเร่งดอกนะครับเออเร่งต้นเร่งใบนะครับให้มันใหญ่ เมื่อใหญ่แล้วเนี่ยเฮาก็สิช่วยลดปัญหาเรื่องหญ้าที่ที่เกิดตามมานะครับเพราะว่าเขาสิใหญ่หนีหญ้าไปเฮาก็สิบ่ได้ฆ่าหญ้าก็ลด ลดต้นทุนเรื่องยาฆ่าหญ้าไปแล้วครับพี่น้องครับ กับการให้ปุ๋ยช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ วันนี่นะครับก็ที่ต้องให้ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยเฮาก็ต้องการเพื่อสิเร่งต้นเร่งใบนะครับพี่น้องครับช่วงนี้เขาต้องการไนโตรเจนหลายนะครับ เฮาก็ต้องใส่สูตรนี่เลยครับสูตรเดียวเลยครับ ส่วนครั้งที่สองอ่ะคอยมาผสมนะครับพี่น้องระหว่างไอ้สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมกับสูตรเสมอ สิบห้า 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 นะครับอันนั้นคือให้ แต่งใบครั้งที่สองครับพี่น้องครับ อันนั้นคือการแต่งใบครั้งที่สองก็คือให้การ ผสมกันไปเลยนะครับแต่ว่าครั้งแรกนี่ก็สิเน้น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ครับพี่น้องครับ สิเน้น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ก่อนนะครับเพื่อว่าให้เขาได้รับไนโตรเจนเต็มที่นะครับพี่น้องครับ ครับหลังจากให้ปุ๋ยแต่งหน้าครั้งแรกไปแล้วนะครับพี่น้องครับหลังจากให้ปุ๋ยแต่งหน้าครั้งแรกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็สิเริ่มให้น้ำบางๆนะครับ ต้องเริ่มให้น้ำบางๆนะครับเพื่อว่าให้ปุ๋ยมันละลายนะครับให้ปุ๋ยมันละลายแล้วก็ให้ต้นข้าวโพดนี่ได้ กินอาหาร ได้รับแร่ธาตุได้ไวที่สุดนะครับ เมื่อได้รับ แร่ธาตุอาหารไวที่สุดข้าวโพดก็สิเจริญเติบโตไวนะครับ ถ้าช่วงใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่สามสิบมื้อนี่สิเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับว่าข้าวโพดสิสูงส่ำหัวเข่าแล้วนะครับพี่น้องครับ สี่สิบมื้อนี่ก็สิสูงเกือบ เอวแล้วครับสี่สิบ ห้าสิบมื้อนะครับพี่น้องครับ นี่คือช่วงสำคัญเลยครับที่ต้องใส่ ปุ๋ย เร่งต้นเร่งใบนะครับ คือช่วงแต่งหน้าครั้งที่หนึ่งคือช่วงสำคัญนะครับ ก็หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จก็ รดน้ำบางๆนะครับเปิดน้ำบางๆผู้ใดติดตั้งระบบสปริงเกอร์ก็เปิดสปริงเกอร์บางๆเลยครับหรือระบบน้ำพุ่งก็เปิดบางๆนะครับเนาะ หรือน้ำหยดก็เปิดบางๆนะครับแต่ว่าอย่าพึ่ง ปล่อยน้ำราดนะครับพี่น้องครับอย่าพึ่งปล่อยน้ำราดเพราะว่ามันยัง ต้นยังบ่ได้สูงคักนะครับกลัวมันนอกน้ำแล้วก็มันนางต้น คือย่านข้าวโพดแหล่นะครับ พี่น้องครับอย่ามันแหล่ถ้ามันแหล่มันสิบ่ใหญ่นะครับ พี่น้องครับ ถ้าบ่ใหญ่ก็ ผลผลิตเท่ากับสิตกต่ำนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวโอก็ใส่ ปุ๋ยข้าวโพดทั้งสองแปลงนะครับ พี่น้องครับ แปลงทั้งทั้งเทิงนี่ก็จะเป็นแปลงสามไร่หนึ่งงานนะครับ ปลูกก่อนแปลงล่างอยู่ หนึ่งสัปดาห์นะครับ พี่น้องครับ แปลงนี้ที่ใส่อยู่นี่ก็อายุก็ตอนนี้ก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันแล้วครับ พี่น้องครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันแล้วครับ ก็ถือว่า เพิ่งได้ใส่ปุ๋ยครั้งแรกเองนะครับเนาะก็ถือว่าใส่ช้าอยู่แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ ต้นเริ่มใหญ่สมบูรณ์แล้วนะครับ ใส่ตอนนี้แล้วเราปล่อยน้ำได้เลยนะครับ ปล่อยใส่ตอนนี้แล้วก็รดน้ำเข้าไป ตัวนี้สามารถเปียกๆได้อยู่ครับ เพราะว่ามันสี่เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เพิ่งปลูกได้ ยี่สิบ วันนะครับ ปลูกหลังจากแปลงด้านบนไป สัปดาห์หนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็มาใส่ปุ๋ย ครั้งเดียวพร้อมกันเลยครับบ่ให้เสียเวลานะครับเนาะ ใส่เสร็จแปลงนี้ก็สิ ปล่อยน้ำบางๆนะครับ เพื่อว่าให้ปุ๋ยมัน ละลายลงไปกับดินนะครับ ให้ข้าวโพดได้รับแร่ธาตุแล้วก็สิเจริญเติบโตไวนะครับ พี่น้องครับ เพื่อให้หนีหญ้านะครับ ประเด็นหนึ่งก็เพื่อให้หนีหญ้าเนาะครับเนาะ เอาละครับ ข้อห้ามการใส่ปุ๋ยก็คือว่า อย่าใส่เข้าไปในช่อนะครับ ต้องใส่เครื่องหยอดแบบนี้นะครับ แล้วห้ามหว่านนะครับห้ามหว่านปุ๋ยบ่แม่นข้าวเด้อครับ เพราะถ้าหว่านปุ๋ยนี่ปุ๋ยสิเข้าไปในช่อข้าวโพดนี่เฮ็ดให้ข้าวโพดนี่ ตรงช่อนะครับ มันเข้มจัด ยอดมันก็สิตายนะครับพอตายก็ ข้าวโพดก็ตายเลยเด้อครับ พี่น้องครับ ก็เอามาแชร์มาแบ่งปันกันเนาะครับเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโอก็ มาแชร์มาแบ่งปันการใส่ปุ๋ยข้าวโพดช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องที่ ปลูกข้าวโพดใหม่หรือ ปลูกมาหลายอยู่แล้วนะครับ มาแชร์มาแบ่งปันกันครับพี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจกดแชร์กดไลค์กดติดตามได้นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ